หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง สามสิบ บาท เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน โดยสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาล และบริการสาธารณสุขที่มีความหลากหลายและครอบคลุม ทำให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์อาจไม่ทราบได้ การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านสื่อและช่องทางต่างๆ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง รวมถึงการสื่อสารในพื้นที่สาธารณะ เช่น ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง ซึ่งแต่ละวันมีประชาชนมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะจำนวนมาก ด้วยบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.มีความห่วงใยสุขภาพของผู้โดยสารที่ใช้บริการรถโดยสาร จึงได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เปิดพื้นที่ร่วมประชาสัมพันธ์สิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ในการแจ้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงวิธีการใช้สิทธิ์เพื่อให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็น
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจริงๆเยอะมากนะครับแล้วก็ครอบคลุมตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะครับแล้วก็มีครอบคลุมทั้งเรื่องของการส่งเสริมรักษาป้องกันฟื้นฟูนะครับเพียงแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยทางสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยจะได้รับคำถามเช่นป่วยแล้วเนี่ย ไปที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทะเบียนหน่วยบริการประจำ เรื่องของเอ๊ะต้องใช้บัตรทองไหมหรือใช้บัตรอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับสปสช.ก็พยายามที่จะให้ข้อมูลข่าวสารในสื่อต่างๆพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนะเดินทางโดยขนส่งสาธารณะนะครับแล้วก็ทางบขส.เองเนี่ยเป็นจุดที่มีพี่น้องประชาชนมามารับบริการมากโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะครับตอนที่เรารอรถเนี่ยนะครับถ้าใครเคยมีประสบการณ์มาเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งในการรอรถ ตอนรอเนี่ยถ้าเกิดเราเรามีอะไรดูเนาะหรือว่ามีข้อมูลข่าวสารเรามักจะเก็บข้อมูลข่าวสารตรงนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็ก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็เลยถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ได้รับความกรุณาแล้วก็เป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพเราพยายามจะคัดเลือกเรื่องที่เหมาะกับช่วงนั้นๆนะฮะเช่นในช่วงเทศกาลมีการเดินทางเยอะแล้วก็เราก็จะพูดถึงเรื่องสิทธิ์เราจะพูดถึงเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินจะทำอย่างไรช่วงระยะเวลาปกติเราก็จะเอาเรื่องสิทธิประโยชน์นะมาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบ
ยินดีกับคุณทางทางสปสชที่ให้ความสำคัญกับบขส ในเรื่องของการวางสื่อ ในเราเรามองในแง่ที่ว่าผลประโยชน์ ตกกับประชาชน สร้างการรับรู้นะคะ สมกับที่ว่าบอกว่าถ้าเกิดเราเข้าถึงดี สุขภาพดี ชีวิตก็ดีนะคะ มันก็ได้กับคนไทยทั่วประเทศ จะเห็นว่าช่วงประมาณ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า prime time ถ้ายังไงเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดวางสื่อที่คุณหมอว่ามีการเลือกคัดสื่อที่โดน อย่างเงี้ยก็เป็นการสร้างการรับรู้ที่ดี หรือการจะให้ข้อความสั้นๆ เพื่อประกาศเสียงตามสายเราก็ไม่ขัดข้องนะคะ ในการที่จะสร้างการรับรู้แบบโดยตรง อันนี้บขส สนับสนุนได้เต็มที่